สมมุติว่าถ้าหากว่าเราปฏิเสธที่จะมีเซ็กกับแฟนหลาย ๆ ครั้งเนี่ยค่ะ คืออยากทราบว่าเขาจะหมดรักเราไหมคะ
เวลาที่ผู้หญิงปฏิเสธความรักผู้ชายนะครับคือต้องอยากบอกน้องๆนิดนะครับในความรู้สึกจิตใต้สำนึกเนี่ยเวลาผู้ชายเขาอยากจะมีความสัมพันธ์แบบนั้นกับผู้หญิงเนี่ยไม่ใช่อยากมีเล่นสนุกนะมันเป็นสัญชาตญาณมันเป็นวิธีการบอกรักของผู้ชาย แต่ไม่ใช่ว่าเวลาเขาบอกรักแบบนั้นแล้วเราจะต้องยอมรับถูกต้องไหมครับเรามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธนี่ผมอยากจะถามนิดนึงไอ้การปฏิเสธเนี่ยปฏิเสธแบบไหนปฏิเสธแบบว่าไม่แต่งงานไม่ต้องมีกัน เรียกว่าปฏิเสธแบบตัดบัวไม่เหลือใย หรือสองอย่าเลยเนาะเดี๋ยวคนเขารู้แล้วมันจะไม่ค่อยจะดีเธออย่าทำอย่างนั้นเลยเอาแบบไหนดีครับ
แบบที่สอง
แบบที่สองนี่อันตรายครับน้อง แบบแรกนี่ไม่อันตรายแต่อาจจะเสียแฟน คือตัดปั๊บไปแน่จริงไหมครับนั้นต้องตัดใจแบบที่สองอย่าเลยเนาะ เดี๋ยวคนเขาจะรู้ได้ไงก็เราอยู่กันสองคน เดี๋ยวเกิดฉันท้องขึ้นมาแล้วไม่เป็นไรผมเตรียมถุงยางอนามัยไว้แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาจะปฏิเสธอย่าปฏิเสธให้ผู้ชายเขาตอบกลับได้นึกออกไหมเพราะว่าผู้ชายนี่หลักการเหตุผลเยอะโดยเฉพาะเวลานั้นตะล่อมซ้ายตะล่อมขวาเยอะจริงไหมครับ แบบสองไม่ได้เราต้องปฏิเสธว่านี่เธอ เราจะมีกันดีเหรอเขาฉันก็รักเธอนะเธอก็รักฉันฉันน่ะพร้อมแล้วที่จะเป็นของเธอแต่เราลองนั่งดูสิถ้าตอนนี้เรามีอะไรกัน อนาคตอีกหน่อยเรามีลูกสาว เราจะบอกลูกสาวได้ยังไงตอนลูกสาวมีแฟนว่าเธออย่านะเวลามีอะไรกับแฟนเดี๋ยวแฟนทิ้งเขาก็จะบอกกลับก็แม่ยังเคยมีเลย เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นต้องบอกผู้ชายอย่างนี้แล้วผู้ชายจะปฏิเสธได้ไหมครับแบบนี้ ไม่ได้ครับ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าถ้าเขาไม่มีอะไรเนี่ยเขาจะกลายเป็นผู้ชายที่เป็นสุภาพบุรุษถูกไหมครับคุณต้องปลุกระดมความเป็นสุภาพบุรุษให้เขาขึ้นมาอ้าวแต่นั่นเขาไม่ใช่คำถามของน้องเขาคำถามน้องเขาถามว่าถ้าเราไม่ยอมบ่อยๆแฟนเขาจะเลิกรักไหมใช่ไหมครับนั่นคือคำถามถูกต้องไหมครับตะกี้เป็นเพียงคำอธิบายเกริ่นเพราะฉะนั้นน้องๆต้องช่วยกันตอบคำถามครับ น้องๆผู้หญิงยังห้ามตอบนะน้องๆผู้ชายก่อน ถ้าเรารักแฟนเราก็อยากมีความสัมพันธ์กับแฟนจริงไหมและถ้าแฟนปฏิเสธบ่อยๆใครจะเลิกกับแฟนตบมือสิครับ ตบมือสิครับ ไม่มีใครไม่เลิกกับแฟนแต่คิดว่าแฟนเราเนี่ยเป็นกุลสตรีที่ดีงามควรจะเป็นแฟนต่อไปตบมือสิครับผู้ชายครับ สรุปว่าน้องๆผู้หญิงได้รับคำยืนยันแล้วใช่ไหมครับว่าถ้าผู้ชายที่ดีๆแสนน่ารักเป็นสุภาพบุรุษนั้นปฏิเสธเขาเขาก็ไม่โกรธจริงไหมครับและถ้าเกิดผู้ชายคนนั้นโกรธแสดงผู้ชายคนนั้นไม่ใช่สุภาพบุรุษใช่ไหมครับทุกคนตบมือให้เลยครับ โอเคครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะต้องเสียแฟนที่ไม่เป็นสุภาพบุรุษแบบนั้นไปก็น่าจะเสียจริงไหมครับ นี่คือคำตอบสุดท้ายว่าปฏิเสธได้ผู้ชายและผู้ชายที่ดีๆเวลาแฟนบอกปฏิเสธนั้นรอได้ครับความรักรอไม่ได้แต่เซ็กส์นั้นรอได้เสมอและการศึกษาวิจัยของดูเล็ก Global Sex Survey บ่งบอกว่า การมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแบบนั้นจะมีความสุขสมมากเมื่อได้รับการยอมรับของสังคมคือแต่งงานไปแล้วอยู่กันแล้วแบบนั้นไม่ว่าอย่างไรท่วงท่าแบบไหนเวลาไหนโอ้ยมีความสุขทั้งนั้นเพราะไม่ต้องแอบแอบซ่อนๆรีบร้อนไปไหนจริงไหมครับไม่ต้องกลัวตั้งท้องด้วยไม่ต้องกลัวติดโรคได้นะครับโอเคครับ
รักคืออะไร